RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ
สวัสดีค่ะ เอ่อ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story นะคะ กับดิฉันวิมลพันธ์ อภาเวชค่ะ เราเจอกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร ทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ RMUTP Live นะคะ เข้ามารับฟังในหลายช่องทางด้วยกัน YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยทักทายรายการกันได้นะคะ เรามี สอง ช่วงเวลาที่มานำเสนอค่ะ ช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะ ช่วงนี้มาไขข้อสงสัยกันนะคะว่าวิตามินซีหากว่ากินทุกวันแล้วจะเป็นอันตรายหรือไม่กันค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังได้นะคะ ส่วนช่วงที่สองเป็น New Story ค่ะ มาติดตามข่าวจากออสเตรเลียค่ะ ที่เตรียมผลักดันกฎหมายให้ลูกจ้างไม่รับสายหรือตอบแชทหลังเลิกงานกันค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ ในช่วงแรกของรายการวันนี้กับช่วงของ Daily Story นะคะ ช่วงนี้มาไขข้อสงสัยกันว่ากินวิตามินซีทุกวัน หรือว่ากินมากเกินไปจะเป็นอันตรายหรือไม่นะคะ วิตามินซีนั้นเป็นวิตามินบำรุงสุขภาพที่เราเข้าถึงได้ง่าย เพราะราคาไม่แพงนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอยู่หลายรูปแบบให้เลือกด้วยนะคะ บางคนนะคะก็กินวิตามินซีเสริมเป็นลูกอมไปเลยนะคะ ด้วยความเชื่อว่าอย่างน้อยร่างกายก็ต้องได้รับประโยชน์ของวิตามินซี แต่การกินวิตามินซีทุกวันอันตรายไหม จะมีผลข้างเคียงจากการกินวิตามินซีหรือไม่นั้น อยากจะให้ อ่า มาศึกษาข้อมูลที่ทางรายการนำมาฝากกันวันนี้นะคะ ค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ วิตามินซีนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านด้วยกัน ตั้งแต่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ ส่งเสริมการดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีค่ะ ช่วยรักษาและป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิด แล้วก็โรคเลือดออกตามไรฟัน ลดอาการภูมิแพ้ ลดความรุนแรงของหวัด แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะ แม้วิตามินจะมีประโยชน์ แต่หากว่ากินวิตามินซีเสริมจากอาหารที่กินตามปกติก็ไม่ใช่ว่าจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในแต่ละวันนั้น อ่า หรือแต่ละวัยนั้นควรกินวิตามินซีเท่าไหร่นะคะ มาฟังกันเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดเป็นเด็กอายุที่ไม่ถึง สิบห้า ปีต้องการวิตามินซี สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน แต่ก็สามารถกินเพิ่มได้ถึง หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันเลยนะคะ ไม่ควรเกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ถ้าอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ก็ควรได้รับวิตามินซี เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน แต่ก็สามารถกินเพิ่มได้ถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ในกรณีที่ต้องการป้องกันหรือรักษาโรคบางชนิดนะคะ อย่างเช่นหวัดหรือเลือดออกตามไรฟัน อย่างไรก็ตาม หากว่าต้องกินวิตามินซีเพื่อบำรุงร่างกายหรือบรรเทาอาการบางอย่างค่ะ สามารถกินวิตามินซีเสริมในปริมาณที่เหมาะสมได้ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ สำหรับการกินวิตามินซีเพื่อหวังผลในการป้องกัน แล้วก็รักษาโรค ควรกินในปริมาณที่แนะนำดังนี้นะคะ เสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็บำรุงผิวพรรณนะคะ ตามศาสตร์ชะลอวัยแนะนำให้กินวิตามินซีวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมขึ้นไปค่ะ แล้วก็ควรเลือกกินวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติค่ะ หากว่าต้องการบรรเทาอาการภูมิแพ้นะคะ ก็แนะนำให้กินวิตามินซีขนาด หนึ่งพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ เพราะมีงานวิจัยพบว่าการกินวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม วันละสองเวลานะคะ จะช่วยให้ระดับฮิสตามีน สารที่ทำให้น้ำตา น้ำมูกไหล ลดลงได้ถึงร้อยละสี่สิบนะคะ ส่วนผู้ป่วยเบาหวานควรกินวิตามินซีวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เพื่อลดสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็การอักเสบของหลอดเลือดค่ะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันอาการแทรกซ้อนต่างๆ เช่นโรคหัวใจ โรคไตวาย ทั้งนี้นะคะ ปริมาณวิตามินซีที่ควรได้รับก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนค่ะ ดังนั้น หากอยากรู้ว่าเราควรกินวิตามินซีมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนจะดีที่สุดนะคะ มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยกันบ้างนะคะว่า วิตามินซีถ้าเกิดกินทุกวันอันตรายไหม มีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายของเรานั้นสามารถขับวิตามินซีออกไปได้เองตามธรรมชาติผ่านทางปัสสาวะ แต่ถึงอย่างนั้นการกินวิตามินซีเสริมทุกวัน หรือกินเกินวันละ สองพัน มิลลิกรัม โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์ ก็อาจจะเกินความจำเป็นเพราะปกติเราได้รับวิตามินซีจากอาหารที่กินเข้าไปในแต่ละวันอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะอาหารจำพวกผักแล้วก็ผลไม้ นอกจากนี้นะคะ การกินวิตามินซี ติดต่อกันนานๆ อาจจะเกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่น อาการไม่สบายท้อง ปวดมวนท้อง ท้องเสียรุนแรง โดยพบได้ในผู้ที่กินวิตามินซีโดสสูงๆมากๆถึง แปดพัน มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็เกิดแผลในกระเพาะอาหารด้วยนะคะ เสี่ยงเป็นนิ่วในไตค่ะ จากการตกตะกอนของวิตามินซีที่ร่างกายขับออกไปไม่หมด นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเสี่ยงที่ควรระวังการรับประทานวิตามินซีให้มากด้วยนะคะ อย่างเช่นผู้ป่วยโรคไต เนื่องจากเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาในการขับถ่ายของเสีย จึงควรต้องระมัดระวังในการรับประทานวิตามินหรือยานะคะ หรืออาหารเสริมทุกชนิดเลย รวมถึงผู้ป่วยที่เป็นโรค เอ่อ จี หก พี ดี หรือโรคแพ้ถั่วปักอ้า ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมีย ผู้ป่วยโรคไขมันในเลือดสูง และผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ดังนั้นหากมีโรคประจำตัวแล้ว หรือมียาที่กินเป็นประจำก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ หรือเภสัชกรก่อนรับประทานวิตามินซีนะคะ หากว่าเช็คสุขภาพแล้วผ่านสามารถกินวิตามินซีบำรุงร่างกายได้นะคะ ก็ไม่ควรกินวิตามินซีตามนี้ จะได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ลดผลข้างเคียงจากวิตามินซีไปด้วยในตัวค่ะ ค่ะ ควรกินวิตามินซีหลังมื้ออาหารเพื่อลดอาการระคายเคืองนะคะ จากกรดของวิตามินซี และเพื่อให้อาหารช่วยเสริมการดูดซึมวิตามินซีไปด้วย ควรกินวิตามินซีหลังมื้อเช้าแล้วก็กลางวัน โดยหลีกเลี่ยงการกินวิตามินซีในมื้อเย็นหรือก่อนนอน เพราะวิตามินซีจะถูกขับออกจากร่างกายภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง และโดยปกติในช่วงกลางคืนที่เรานอนหลับ จะไม่ค่อยปัสสาวะแล้วนะคะ ดังนั้นร่างกายก็จะไม่ได้ระบายออกค่ะ วิตามินซีก็อาจจะสะสมในไตได้ค่ะ ควรดื่มน้ำตามไปมากๆ เพื่อช่วยป้องกันการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ แบ่งกินวิตามินซีครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัม วันละ สองถึงหก เม็ดนะคะ จนครบขนาดที่แนะนำ เพราะวิตามินซีมีจุดอิ่มตัวในการดูดซึมด้วยค่ะ ร่างกายจะดูดซึมวิตามินซีในปริมาณน้อยๆ ได้ดีกว่าปริมาณมาก กินวิตามินซีร่วมกับอาหารแคลเซียมสูง คอลลาเจน กลูตาไทโอน และอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ผู้ช่วยเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะ รวมไปถึงช่วยในการดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีขึ้นด้วยค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ วิตามินซีมีประโยชน์ต่อสุขภาพได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อเรากินวิตามินซีอย่างถูกหลักโภชนาการนั่นเองค่ะ แต่ถ้าปกติคนที่กินอาหารครบห้าหมู่นะคะ คือกินผักผลไม้เป็นประจำอยู่แล้ว การกินวิตามินเสริมก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะในอาหารก็มีวิตามินซีให้เลือกกินได้ทุกวันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ กับช่วงของ News Story ค่ะ มาติดตามข่าวจากออสเตรเลียที่เตรียมผลักดันกฎหมายให้ลูกจ้างไม่รับสาย หรือตอบแชทหลังเลิกงานกันนะคะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ ออสเตรเลียกำลังเตรียมเสนอกฎหมายที่เปิดทางให้ลูกจ้าง มีสิทธิ์ ในการปฏิเสธที่จะรับโทรศัพท์ หรือตอบข้อความจากนายจ้างนอกเวลาทำงานนะคะโดยที่ไม่มีความผิดได้ค่ะ อีกทั้งยังจะมีโทษปรับกับนายจ้างหากฝ่าฝืนกฎหมายดังกล่าวอีกด้วยนะคะ ร่างกฎหมายในชื่อว่า Right to Disconnect นะคะ หรือสิทธิ์ในการตัดขาดการทำงานนอกเวลา เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงกฎหมายการทำงานค่ะ ที่รัฐบาลกลางออสเตรเลียได้เสนอขึ้นมา เพื่อหวังปกป้องสิทธิของแรงงาน แล้วก็ช่วยฟื้นฟูสมดุลการทำงานกับการใช้ชีวิตของลูกจ้างออสเตรเลียนะคะ โทนี่เบิร์ก รัฐมนตรีแรงงานของออสเตรเลีย ระบุในแถลงการณ์ว่า วุฒิสมาชิกส่วนใหญ่ประกาศสนับสนุนร่างกฎหมายนี้ แล้วก็บทบัญญัติดังกล่าวก็จะหยุดยั้งพนักงานจากการทำงานล่วงเวลา โดยไม่ได้รับค่าตอบแทนจากการติดต่อนอกเวลาทำงาน ที่ไม่สมเหตุสมผลด้วยค่ะ นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนะคะ แอนโทนี อัลบาเนซี ก็กล่าวว่าสิ่งที่เราจะสื่อง่ายๆ ก็คือคนที่ไม่ได้รับเงินค่าแรงงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ไม่ควรถูกลงโทษ หากพวกเขาไม่ได้อยู่บนโลกออนไลน์และพร้อมทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กฎหมายในลักษณะเดียวกันนี้นะคะ มีผลบังคับใช้ในฝรั่งเศส สเปน และหลายประเทศในสหภาพยุโรปนะคะ ก็เปิดทางให้ลูกจ้างสามารถตัดขาดการติดต่อสื่อสารกับนายจ้าง และที่ทำงานได้ทั้งหมดหลังเลิกเวลาการทำงานแล้วนะคะ ค่ะ อย่างไรก็ตามนักการเมืองกลุ่มนายจ้างและผู้นำในภาคธุรกิจได้เตือนว่าร่างกฎหมาย Right to Disconnect เนี่ยนะคะ เอ่อ ลุกล้ำเกินขอบเขตและอาจจะบั่นทอนการผลักดันการทำงานอย่างยืดหยุ่น รวมทั้งกระทบต่อศักยภาพในการแข่งขันขององค์กรได้ค่ะ ขณะที่อดัมแบนหัวหน้าพรรคกรีนของออสเตรเลียที่สนับสนุนร่างกฎหมายดังกล่าวก็ระบุนะคะว่า ชาวออสเตรเลียทำงานโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนจากการทำงานล่วงเวลาเฉลี่ย หก สัปดาห์ต่อปีนะคะ นั่นเท่ากับค่าแรงที่นายจ้างไม่ได้จ่ายให้ลูกจ้างคิดเป็นเงินมากกว่า เก้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทไทยค่ะ ที่จะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจทั่วประเทศ แล้วก็ยังย้ำว่าเวลานั้นเป็นของคุณไม่ใช่ของนายจ้างคุณนะคะ ถัดจากออสเตรเลียนะคะ มาตามกันต่อที่ข่าวตลาดสินค้ากำพร้าเจ้าของค่ะ ที่ดึงดูดนักช็อปของมือสองในสหรัฐกันค่ะ โดยร้านค้าแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะคะ รับหน้าที่เป็น เอ่อ บ้านของสินค้ากำพร้าเจ้าของค่ะ ที่มาของ เอ่อ จากบรรดากระเป๋าเดินทางตามสายการบิน ที่ไม่มีผู้แสดงสิทธิ์ความเป็นเจ้าของจนกระทั่งร้านค้านี้ได้กลายเป็นแหล่งดึงดูดนะคะ ให้เหล่านักช็อปชื่นชอบของมือสอง เอ่อ ราคาย่อมเยาไปแล้ว อย่างร้าน Unclaimed Baggage นะคะ ในเมือง อ่า สกอตโบโร รัฐอลาบามานะคะ ร้านเล็กขนาดมีพื้นที่เพียงราว ห้าพัน ตารางเมตร ภายในเต็มไปด้วยสินค้าจากกระเป๋าเดินทางที่ไม่มีเจ้าของ ธุรกิจดังกล่าวดำเนินมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในรัฐด้วยนะคะ ในแต่ละปีจะมีนักช็อปจำนวนหลายพันคนแวะมาเยี่ยมเยียน สนุกกับการค้นหาสมบัติที่ครั้งหนึ่งถูกมองว่าเป็นของที่สูญหายไปนะคะ แล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมา พวกเขากลับสามารถที่จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง เจนนิเฟอร์ คริสเนอร์ นะคะ รองประธานฝ่ายการค้าและปลีกวัฒนธรรมบริษัท Unclaimed Baggage ก็กล่าวว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนกับการช้อปปิ้งเลยทีเดียวนะคะ อ่า เป็นการช้อปปิ้งผ่านตู้เสื้อผ้าของคนอื่น คริสเนอร์ทำงานที่บริษัทแห่งนี้มานานกว่า ยี่สิบหก ปีแล้ว เธอเชื่อว่าบางสิ่งควรที่จะถูกค้นพบและเก็บรักษาเอาไว้ สินค้าบางรายการที่ได้จากสัมภาระไร้เจ้าของถูกจัดเก็บในพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่ดูแลรักษาโดยร้านค้าอย่างเช่นศิลปะอียิปต์ลูกบาสเกตบอล ที่มีลายเซ็นของไมเคิลจอร์แดนแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ เมื่อสำรวจที่แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าในร้านแห่งนี้นะคะก็จะพบสิ่งของที่เคยถูกไว้จำนวนมากอย่างเช่นหูฟังแท็บเล็ต iPad รวมถึงขาตั้ง เอ่อพกพาสำหรับการยิงปืน ซูซานโบสแมนหนึ่งในลูกค้าประจำที่แวะมาร้านแห่งนี้หลายครั้งต่อปีนะคะเพื่อล่าสมบัติที่ไม่มีเจ้าของเธอกล่าวว่านะคะตั้งแต่ยุคเอ่อ เก้าสิบ ทุกครั้งที่มาเยี่ยมเยียนคุณย่าในเมืองโอ๊กริดจ์นะคะรัฐเทนเนสซีจะต้องวางแผนแวะมาที่นี่ให้ได้และเมื่อเดินทางมาถึงก็จะใช้เวลาร่วมกับสมาชิกในครอบครัว หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะเพื่อสำรวจสินค้าภายในร้าน เอ่อตรวจดูว่ามีรายการไหนบ้างที่ต้องการตามรายงานระบุว่าสินค้าไร้เจ้าของที่ถูกส่งเข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่นะคะ พวกมันจะถูกนำขึ้นแสดงผล เอ่อบนเว็บไซต์ของบริษัท Unclaimed Baggage นะคะก็เปิดโอกาสให้ผู้คนซื้อสินค้ามือสองเหล่านี้ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่านักช็อปจากทั่วโลกจะได้สนุกกับการล่าสมบัติซื้อของในราคาประหยัดอีกทั้งยังช่วยสิ่งแวดล้อมในการลดขยะที่ไม่จำเป็นอีกด้วยค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ RMUTP Live ค่ะรับฟังผ่านทาง Facebook นะคะแล้วก็ผ่านทาง YouTube ค่ะอย่าลืมนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทาย เสนอแนะรายการกันได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ